สวัสดีค่ะพี่ตะวัน
สวัสดีค่ะพลหลวงตอนในวิชาภาษาไทยนะคะ
โอเค พี่ตะวันก็ทำเสริมทักษะภาษาไทยนะคะ ระหว่างที่รอน้องภูผาทำการบ้านใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องภูผาทำการบ้านเขียนชื่อใช่ไหม
เสร็จไปสองหน้าเลย
พี่ตะวันทำเสร็จไปนานทำคณิตเสร็จไปหนึ่งวิชาทำเสริมคณิตเสร็จไปหนึ่งวิชาทำภาษาไทยเสร็จไปอีกหนึ่งวิชา น้องภูผาก็ยังไม่เสร็จ <laughs> น้องภูผาทำทำพักพักหยุดหยุดใช่ไหมเออเพราะวันนี้น้องผาเขียนชื่อจริงเป็นครั้งแรกไงแม่ก็ไม่เคยให้เขียนเลยนะ
พักพักหยุดหยุดเมื่อยมือ แล้ว7 5 7บรรทัด
ใช่
5 7
ปกติแม่ก็จะให้น้องเขียนแต่ชื่อเล่นไงวันนี้เขาเขียนชื่อจริง
เขียนหลายบรรทัดเลย ผู้พาแป๊บเดียว
น้องก็จะเหนื่อยบ้างก็ไม่เป็นไร
แล้วก็เขียนหลายบรรทัดด้วย
เป็นธรรมดาของน้องอนุบาลหนึ่งลูกเราก็ต้องรอเข้าใจไหมตะวันก็ทำของตัวเองได้แล้วนี่แม่ก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรอ่ะทีนี้มาอ่านให้แม่ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าวันนี้หนูเขียนคำว่าอะไรบ้าง
ใช่ ได้ค่ะ อ่านจดก่อนครับ
ได้เลยค่ะ
จงเขียนคำจากคำอ่านให้ถูกต้อง
โอเค
เขียนเสร็จแล้วนะ
นี่แม่กำหนดเป็นคำอ่านมาให้ตะวันใช่ไหมทั้งหมดกี่คำคะลูก16คำใช่ไหม
6 คำ
มาดูซิคำที่ถูกต้องเขาเขียนว่าอะไรบ้าง
อร่อย วาดภาพ สลับ ทรงผม อธิบาย น้ำตาล ส่งเสริม ควานช้าง ลำธาร กรรไกร แมลง ฉลาด สำเร็จ ชำนาญ ราชการ มหาสมุทร
โอเค มหาสมุทรนี่แม่ไม่ได้ให้เขียนนานแล้วเคยเขียนไปจำได้ไหมคะคำว่ามหาสมุทรนี่เคยเขียนไปตั้งแต่ตอนที่ตะวันยังไม่ขึ้นอนุบาลหนึ่งยังไม่ขึ้นป.1 <laughs> ยังขึ้นอนุบาลหนึ่ง ยังติดอนุบาลหนึ่งน้องภูผายังไม่ขึ้นป.1 ตอนนั้นเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมแม่เคยให้ตะวันเขียนตอนนั้นเป็นคำกาลันบ้างคำยากๆบ้าง เพราะฉะนั้นคำที่ผ่านมาแล้ว กลับมาเขียนใหม่ยังจะต้องจำได้นะคะ ถูกต้องนะคะ
อ่านจดก่อน
ทีนี้ให้ตะวันแก้คำที่เขียนผิดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอ่านจดก่อนอ่าน
อ่านโจทย์ก่อน
เขียนเครื่องหมายวงกลมล้อมรอบคำที่เขียนผิดแล้วเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง
ทีนี้ตะวันอ่านทั้งสองคำทั้งคำที่ถูกและคำที่ผิด
ข้อที่หนึ่งนะคะมีคำว่ามองเห็นกับคำว่าไหว้ครู
คำไหนผิด
คำว่าไหว้ครูผิดค่ะต้องเป็นสระไอไม้มลายนะคะแบบนี้นะคะคือคำที่ถูกค่ะ
โอเคค่ะ
อ่านว่าไหว้ครู
ถูกต้องค่ะ
ข้อที่สองนะคะ กะพือกับเลี้ยวซ้าย
กะ พือไม่มีรอเรือนะคะ
กะพือกับเลี้ยวซ้าย คำว่ากะพือผิดค่ะต้องเป็นกระพือ
ใช่ต้องเป็นกระใช่ไหมกรออะกระเป็นคำควบกล้ำนะคะ
กระพือ ใช่ค่ะคำที่ถูกต้องคือคำว่ากระพือนะคะ
ค่ะ
ข้อที่สามนะคะมีคำว่าสี่เหลี่ยมกับคำว่าบันได คำผิดตรง
คำไหนผิดคะ
คำว่าบันไดผิดค่ะ ต้องเป็นสระไอไม้มลายค่ะ
โอเคค่ะ
บันได แบบนี้ถูกต้องนะคะต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เหมาะสน <laughs> กับปีจอค่ะคำว่าเหมาะสนผิดนะคะต้องเป็นเหมาะสมนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เหมาะสมข้อที่5นะคะชื่นใจกับคำว่าเปียกโชค คำว่าเปียกโชคผิดนะคะต้องเป็นกอไก่นะคะตรงนี้ต้องเป็นกอไก่
เปียกโชก
นี้ เปียกโชค
ไม่ต้องเปียกโชกไม่ต้องสั้นเปียกโชก
เปียกโชคโอเคค่ะต่อไปข้อที่6ละบำกับแย่งชิง คำว่าละบำผิดเขาต้องเป็นระบำแบบนี้นะคะ
ต้องใช้รอเรือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องใช้รอเรือ
แต่ไม่ใช้ลอลิงนะคะ
ข้อที่7นะคะไก่ตื่นกับคำว่าสังเกต คำว่าสังเกตผิดนะคะตรงนี้ต้องเป็นตอเต่านะคะ
โอเค
ตอเต่าแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่8ค่ะน้ำเต้ากับคำว่าถั่วพู คำว่าถั่วพูผิดนะคะต้องเป็นพอพานนะคะแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่9กล้วยจับ
<laughs> เขียนผิดจนอ่านไม่ถูกเลยแม่อ่านไม่ถูกเลย <laughs> กวยกวยกวยกล้วยกล้วยอ่ะกล้วยจับ
กล้วยจับ
<laughs> กับคำว่าอะไร
กล้วยจับ กับคำว่าใช้จ่ายคำว่ากล้วยจับผิด
อ่า <laughs> ต้องเป็นก๋วยจับใช่ไหม
ใช่ค่ะกล้วยจับ
ก๋วยกวยกวยกล้วยกล้วยกวยกอไก่
อันนี้ขนมหวานที่โรงเรียนก็มีนะคะ ขนมหวานที่โรงเรียนก็มี
อะไรขนมหวานอะไรก๋วยจับเป็นเส้นนะ
ก๋วยจับ
<laughs> อะไรขนมหวานของตะวันก๋วยจั๊บที่เป็นเส้นน่ะเป็นเส้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เส้น ก๋วยเตี๋ยว
รู้จักไหมที่เป็นเส้นๆนะคะเข้าใจไหมคะ
โอเคค่ะ
หนูขนมหวานแม่ก็จะงงเลยนะก๋วยจั๊บที่มันเป็นเหมือนมีไข่พะโล้มีไข่อยู่ด้วยอ่ะนึกออกยังโอเค
อ๋อ
ถ้าเป็นขนมหวานอะไรอ่ะที่
เฉาก๊วย
เออแต่มันกำลังนึกเฉาก๊วยเหรอ ถ้าเฉาก๊วยอะใช่ขนมหวานที่เป็นสีดำอ่ะ โอเคไหม
โอเค
หนูกำลังนึกถึงเฉาก๊วยเหรอเมื่อกี้ <laughs> เฉาก๊วยกับก๋วยจั๊บอ๋อมันคล้ายกันใช่ไหมลูกโอเคมันคล้ายกัน
ข้อที่10เอาไว้ปาก ข้าวโพดกับตุ๊กแก คำที่ผิดก็คือข้าวโพดนะคะต้องเป็นข้าวโพดแบบนี้นะคะไม่ใช่ข้าวโพดนะ
เข้าอันนี้ข้าวใช่ไหม
ใช่นี่ข้าว
อันนั้นเขาเอาเขาไม่โทรเข้าเข้าออกใช่ไหม
ข้าวโพด
เข้าโพด
จะเป็นข้าวโพดนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปข้อที่11ค่ะ มีคำว่าเจี๊ยบเจี๊ยบกับคำว่า กับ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 
อ่า
คำว่าเจี๊ยบเจี๊ยบผิดนะคะ
กาบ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 
กับกับ
กาบ
กับ
กาบกาบ
กับกับ
กาบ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 ก็ต้องเป็นกาบกาบถูกไหม
กับกับ
ตอนเราก็ต้องลองผ่านดูมันผ่านได้ทั้งหมด5เสียงใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันเป็นอักษรอะไรคะกอไก่
ใช่ค่ะ อักษรกลาง
อักษรกลางมี9ตัวไงไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหม
อันนี้เป็นเจี๊ยบเจี๊ยบนะคะ
กาบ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 ก็เป็นกาบกาบกับ อันนั้นเป็นอะไรที่ผิด
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เจี๊ยบเจี๊ยบ <laughs> เพราะฉะนั้นคำว่าเจี๊ยบเจี๊ยบผิดต้องเป็นอะไรคะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เจี๊ยบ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 ใช่ไหมคะเจี๊ยบ
ข้อต่อไปข้อที่12นะคะ อันนี้มันนี่คือมันได้ถึงไม้โทเอง
เออมันใส่วรรณยุกต์มาผิดใช่ไหม
มันจะไม่ตี อันนี้เป็น อ่านว่าอะไรไม่รู้แต่รู้ว่า ตุลุนก็ฆ่า
กับคำว่าอะไร
ก็เขาว่าก๋วยเตี๋ยว
อืม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้คำว่าเคี้ยวข้าวใส่วรรณยุกต์อะไรคะ
เขาว่า ไม่โทค่ะ
โอเค
เขาเคี้ยวข้าวนะคะนี่แม่ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะคะ ข้อที่13ค่ะสู้ตายกับคำว่า อ่าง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 
อ้าง
อ่างว้าง
อ้างว้าง <laughs> ใส่วรรณยุกต์ให้งงไปเลย <laughs> ใส่จนอ่านไม่ออก <laughs> แม่ก็อ่านไม่ออกกัน ใส่แล้วก็งง
อ้างว้าง คำถูกต้องคือ อ้างว้างนะคะ
อ้างว้างอ่างอ่างอ้างใช่ไหมวางหว่างว่างอ้างว้าง
อ่านผิด ต่อไปค่ะข้อที่4เฝ้าบ้านกับคำว่าหมายถึงว่าอะไรไม่รู้ผันได้แค่3เสียงนะคะ มีเอก มี
อ่ะที่ถูกต้อง
สามัญเอกโทนะคะ
ที่ถูกต้องเป็นอะไรคะ
เป็นห้องห้องไม่เอกนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่15นี่คำว่า อันนี้มันผันไม่ได้ค่ะมีแค่ถึงวรรณยุกต์โท แล้วก็ไก่ กับคำว่าท่องเที่ยวคำถูกต้องก็คือ เล้าไก่
อืมต้องใส่วรรณยุกต์อะไรคะ
ต้องใส่วรรณยุกต์โทนะคะวรรณยุกต์ตีอ่านไม่ออก
อ่ะเพราะฉะนั้นอ่านคำที่ถูกต้องอีกหนึ่งรอบค่ะ
โอเคค่ะไหว้ครูกระพือบันไดเหมาะสมเปียกโชคระบำสังเกตถั่วพู ก๋วยจั๊บ
ไม่ใช่เฉาก๊วยนะ
เหมือนคล้ายๆกัน
คล้ายกับตรงไหนก๋วยจั๊บเฉาก๊วย
ข้าวโพด เจี๊ยบเจี๊ยบเคี้ยวข้าวอ้างว้าง ห้องห้องแล้วไก่
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
พรุ่งนี้เขียนตามคำบอกเหรอคะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้คุณครูนี้เขียนตามคำบอก
ขอให้ได้เต็มนะคะ
ค่ะ